Sponsored by EA เดือนกุมภาพันธ์นอกจากจะเป็นเดือนแห่งความรักแล้ว ยังเป็นช่วงเวลาที่มีความสำคัญกับคนไทยเชื้อสายจีน เนื่องจากเป็นช่วงเวลาของวันตรุษจีนที่ครอบครัวจะได้กลับบ้าน และอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเช่นกัน มาสร้างความสุขและความอบอุ่นในเกม The Sims 4 เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลนี้กันเถอะ กิจกรรมแจกของรางวัลมาแล้วค่ะ รอบนี้มาในธีม This is my Sim Family ค่ะ ก็ให้ผู้เข้าร่วมสนุกโพสต์ภาพครอบครัวในเกม The Sims 4 พร้อมอธิบายที่มาแล้วก็แรงบันดาลใจนะคะ #TS4 rindere chan #TheSims4ChallengeTH #ตรุษจีนนี้รวมตัวที่ The Sims ค่ะ ทุกคนมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะสำหรับของรางวัลนะคะ 27 ท่านก็จะได้รับภาคเสริม The Sims 4 นะคะ คนละ 4 ภาคเลย แล้วก็มีรางวัลใหญ่ 3 คนนะคะ จะได้รับผ้าห่ม The Sims 4 สุด Limited Edition ด้วยบอกเลยว่านุ่มฟู ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะมาร่วมสนุกกันค่ะก็วันนี้นะคะจนถึงวันที่ 27 กุมภานี้นะคะ พี่รินจะประกาศผู้ชนะวันที่ 27 กุมภาในเพจลินเดเลค่ะสำหรับรายละเอียดนะคะ เข้าไปที่เพจลินเดเลหรือว่าอ่านที่ description ข้างล่างใต้คลิปได้เลยค่ะ ก็สำหรับใครที่ไม่มี The Sims 4 ภาคหลักนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีเทศกาล Lunar New Year Sale ค่ะ ภาคหลักเนี่ยลดเหลือ 200 กว่าบาทเอง แล้วก็มีภาคเสริมอื่นๆด้วยนะคะที่ลดราคา อยากเล่นกิจกรรมนี้จะต้องมี The Sims ภาคหลักมาถ่ายรูปก่อนนะ แล้วมาลุ้นภาคเสริมกัน สำหรับของรางวัลนะคะที่แจกรอบนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้รับเกม The Sims 4 นะคะ ไปทั้งหมด 4 ภาคเลยค่ะ ภาคแรกก็จะเป็น Discovery University นะคะ หรือว่าภาคมหาลัยนั่นเอง ต่อไปก็ Parenthood นะคะ ภาคครอบครัวค่ะ เลี้ยงลูก แล้วก็ Tiny Living Stuff นะคะ เป็นภาคที่สร้างบ้าน Tiny หลังเล็กนะคะ แล้วก็ Kid Room Stuff นะคะ ก็จะมีพวกแบบของเสริมของตกแต่งเหล่าเด็กๆวัยประถม วันนี้พี่รินมาเล่น Ruby Rose Moon Knight แล้วก็อโตฮารันนะคะ เพราะว่าเราจะให้เด็กๆทั้ง 4 คนเนี่ย โตเป็นวัยหนุ่มสาวนะคะ เราจะเข้าเรียนมหาลัยค่ะทุกคน ถามจริง โรเซ่จะเรียนมหาลัยเหรอเนี่ย โอ้ยจะไหวหรือเปล่าม.6 ก็ยากมากแล้วนะ งั้นเดี๋ยวให้แม่ๆมาที่บ้านดีกว่า ตอนนี้นะคะ ไข่มุกกับลูมิน่ามาแล้วนะคะ วันนี้วันเกิดหนูแล้ว ใครคลอดก่อนเนี่ย มาเป่าเทียนค่ะ ลิลลี่คุยกับน้องเชลนะคะ ยายแวมไพร์ตัวน้อย น่ารักเชียวเดี๋ยวจะให้เด็กๆเนี่ยเป่าเค้กทั้ง 4 คนเลยนะคะ รักในเสียงดนตรีนะคะ เพราะว่าน้องเป็นนางเงือก อันนี้ก็ว่าน่าใจดีเนาะ โอเค ต่อไปนะคะ โรเซ่พร้อมเพลงวันเกิดยายหนู เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย เขาเป็นแวมไพร์นะคะ แปลงร่างเป็นค้างคาวอยู่ได้ การขจัดความโกรธ บางครั้งผมก็นึกโกรธตัวเองมากๆ ตอนที่ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตดี ผมจะไปจัดการกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ยังไง ก็ให้ออกกำลังกายสักหน่อยนะคะ อันนี้ก็มาจากภาค Parenthood เนาะที่แบบมีคำแนะนำมันไม่ได้หมายความว่าได้เสน่ห์ไปซะทีเดียวนะคะ แต่แบบเธอจะไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆนะคะ คือจีบยากนั่นแหละเห็นไหมมันเป็นรูปหัวใจแล้วก็รูปล็อกนะคะ ต่อไปอโตฮารันนะคะ ได้ทักษะเพิ่มมาด้วยนะคะ เนื่องจากว่ามีความรับผิดชอบ พี่รินจะเลือกเป็นทายาทมหาสมุทรนะคะ ต่อไปนะคะมูนไนท์ มูนไนท์โอ้ยเนสโกะส่งของขวัญมาให้โรเซ่ด้วย นักเต้นเท้าไฟนะคะอันนี้แหละ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะสมัครเรียนนะคะ เราจะเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ สถาบันฟร็อกเบอร์รี่ค่ะทุกคน มีภาคมหาลัยเขาก็จะแจ้งเตือนเนาะว่าแบบเข้าสู่วัยหนุ่มสาวแล้วเนี่ย เราจะเรียนต่อมหาวิทยาลัยหรือเปล่า แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะสมัครเรียนกันเลย มหาวิทยาลัย ลองสมัครรับทุนการศึกษาไหมอ้าวหมูปิ้งเป็นอะไรอ่ะ คุณอาหมูปิ้งเป็นอะไรคะ ไม่สบายหรือเปล่าอ่ะ มูนไนท์ได้ทุนการศึกษาด้วยนะคะ ทุกคนมี3ทุนการศึกษานะคะ อันแรกเป็นนักกีฬานะคะ อันที่2 e-sport อันที่3พลเมืองซานแมชูโนมูนไนท์น่าจะเหมาะกับนักกีฬาเนาะ ก็เตะบอลนะคะ แข่งขัน เพราะว่าตอนเด็กๆก็ชอบเล่นบอลอยู่ละ ต่อมาก็ชอบเตะบอลนะคะ โอเค เราจะสมัครทุนนี้ค่ะ ของโรเซ่มีเพิ่มมาเป็นดาราในอนาคตด้วยนะคะ ใบสมัครมหาวิทยาลัยอยู่ระหว่างการจัดส่งแล้ว จดหมายตอบรับแล้วนะคะ โอเค ต่อไปก็สามารถสมัครเรียนได้แล้วค่ะทุกคน ก็จะมีมหาวิทยาลัย Bright Chater นะคะ กับสถาบัน Frogberry ค่ะ เราจะเลือกสถาบัน Frogberry ให้เด็กๆนะคะ โอเค ที่ Frogberry นะคะ ก็จะมี ปริญญาหลากหลายปริญญาเลยค่ะ บางปริญญาเนี่ยเป็นปริญญาขึ้นชื่อนะคะ จะต้องมีทักษะให้เพียงพอถึงจะสามารถเรียนได้เนาะของมูนไนท์นะคะ พี่เรนเลือกเป็น เรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลปะแล้วกันนะคะ เรียน เอาสัก2วิชาก่อน ไม่งั้นไม่ไหวจริงๆวิชาเลือกเราจะเลือกเป็นกลยุทธ์ในวิดีโอเกมนะคะ โอเค เราสามารถเลือกอยู่ที่บ้านนอกรั้ววิทยาลัยนะคะ แล้วก็เป็นที่พักของมหาวิทยาลัยเนาะโอเค พี่รินจะเลือกเป็นที่พักของมหาวิทยาลัยนะคะ ทุนการศึกษานักกีฬานะคะ ก็ลดค่าใช้จ่ายลงไปนะ ทุกคนจริงๆค่าใช้จ่ายมันไม่ได้แพงขนาดนี้นะคะ ที่มันแพงขนาดนี้เป็นเพราะที่พักของมหาวิทยาลัยค่ะชำระด้วยเงินทุนนะคะ ของอาโตฮารันนะคะ เราจะเลือกวิจิตรศิลป์ค่ะ โอเค 2เหมือนกันเนาะ ส่วนวิชาเลือกเป็นการเล่นเปียโนนะคะ แล้วก็ ไปยังที่พักของมหาวิทยาลัยนะคะ นี่มุนไหนอยู่ เราจะไปหามุนไหนเราไปนะคะ รูบี้ รูบี้ โอเค เอาอะไรเนี่ย ทั้งคอมทั้ง iPad จะเลือกเอาสักอย่างรูบี้ เฮ้ย ของรูบี้นะคะ เรียนปริญญาขึ้นชื่อได้ค่ะ วิทยาการคอมพิวเตอร์ เรียนชีววิทยาดีกว่าค่ะ เพราะว่าเราอยากเป็นนักชีววิทยาท้องทะเลนะคะ แล้วเป็นนางเงือกอยู่ด้วย โอเค วิชาเลือกนะคะ เอาเป็นการฝึกฝนสัตว์เลี้ยง <laughs> น่ารักดีนะคะ ไปที่พักมหาวิทยาลัยนะคะ รอกันอยู่2คนเลย โอเค ได้รับทุนการศึกษาด้วยนะคะ เป็นทุนคุณความดีก็ได้ด้วยเนี่ย ทุกคนไปกันหมดเลยอ่ะ ไม่รอโรเซ่เลย โรเซ่ คิดถึงสมาชิกครอบครัวคิดถึงพ่อนะคะ เรียนปริญญาขึ้นชื่อไม่ได้ อ๋อ แต่เรียนชีววิทยาได้เนี่ย เรียนเป็นการละครแล้วกันนะคะ เพราะว่าน้องได้ทุนศึกษาอันนี้ด้วยนะคะ ก็เลือกเป็นวิชาเลือกการถ่ายรูปซิมแล้วกันค่ะ ที่พักของมหาวิทยาลัย โอเค นี่ได้ทุนดาราในอนาคตนะคะ แล้วก็ทุนการศึกษาคุณความดีเหมือนกันเลย เย้ทุกคนจะได้เล่นแล้วค่ะ โอเคได้ <laughs> มาเริ่มกันที่คนแรกเลยนะคะ มูนไนท์ค่ะ เราก็จะให้มูนไนท์เนี่ยใส่เสื้อกั๊กไหมพรมนะคะ สีเหลืองค่ะ ก็จะเป็นโทนสีเหลืองขาวแบบนี้เลย ต่อไปหนุ่มน้อยหน้าหวานนะคะ อโตฮารันค่ะ ก็ใส่เสื้อกั๊กไหมพรมสีชมพูนะคะ แบบนี้ ใส่กับรองเท้าผ้าใบเนาะ และคนต่อไปนะคะ น้องรูบี้ค่ะ สาวน้อยน่ารักหน้าหวานนะคะ ก็จะเลือกเป็นชุดนี้เลยค่ะ เป็นชุดมหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะเป็นเสื้อแขนยาวสีฟ้านะคะ พี่รินเลือกสีฟ้าให้น้องเนาะ แล้วก็โรเซ่ค่ะ จะบอกว่าชุดโรเซ่เนี่ยแซ่บมากทุกคนดูสิ โชว์เอวอ่ะ โอ้โหแต่เสียดายนะคะ ที่กระโปรงเนี่ยมันบั๊กนะคะ ตรงขอบเอวก็เลยดูเป็นแบบนี้นะคะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมดีกว่านะคะ นี่คือที่พักของเรานะคะ ทุกคนหลังไหนหลังนี้ค่ะ คือเขาทำสวยมากๆเลย พี่ลินก็เลยโหลดมาจากในแกลเลอรี่นะคะ จะบอกว่าแบบอลังการมากๆเนี่ย แค่ดูภายนอกก็รู้แล้วใช่ไหมว่าแบบข้างในเนี่ยต้องเต็มไปด้วยแบบของสุดยอดมากๆแน่ๆเลยทั้งสองหลังเลยนะคะ ก็เป็นเหมือนที่พักแฝดเนาะพี่ดินเลือกฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่มหาวิทยาลัยนะคะของ Foxberry ค่ะ อันนี้เป็นอาคารรวม Foxberry นะคะ พี่ดินก็โหลดมาในแกลเลอรี่ด้วย ยั่วๆเลย แจกโค้ดมหาวิทยาลัย ทุกคนต้องแบบมาเล่นกันนะ เพราะว่าภาคเนี้ยสนุกมากๆ แล้วก็ปวดหัวมากๆเลย เล่น4คนไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะคะ ไม่รู้ว่าจะเรียนจบหรือเปล่า โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีตึกเรียนนู่นนี่นั่น ข้างหลังก็จะเป็นละแวกแบบบ้านนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูที่พักกันเลยดีกว่านะคะ นี่ โอ้โห เดี๋ยวนะ จะตาลายหรือเปล่าเนี่ย โอเค มาดูชั้นบนกันก่อนนะคะ ตอนนี้ก็จะมีห้องศิลปะค่ะ แล้วก็ห้องเรียนเปียโนนะคะ ร้องเพลง ตอนนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องวิทยาศาสตร์นะคะ โอ้โห อันนี้เป็นแบบว่า เครื่องมือ เป็นโต๊ะสร้างหุ่นยนต์นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโรงอาหารสำหรับที่พักนะคะ ฮารุฮาลามากๆเลย โอเค เรามาดื่มน้ำนะคะ หรือว่าสั่งอาหาร กินอะไรดีเนี่ย กินสลัดมะเขือเทศแล้วกัน หรูมาก เป็นที่พักที่แบบมีทุกอย่างเลยทุกคน สำหรับลูกคนรวยนะคะ อันนี้ชั้น2นะคะ เราไปดู มาดูอีกชั้นหนึ่งนะคะ โอเค แต่ละห้องเขามีทั้งหมด 8 ห้องนะคะ ซึ่ง 8 ห้องเนี่ยก็จะรับนักศึกษาได้ 8 คน แต่แก๊งของเราเด็กๆเนี่ยมี 6 คนนะคะ พี่รินก็เลยขายเตียงค่ะทุกคนเนี่ย ขายเตียงห้องนี้ออกไป 2 ห้อง เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีรูเมทคนอื่นนะคะ แค่ 6 คนที่เรารู้จักนะคะ อ้าว มูนไนท์กลับมาแล้ว ไปเตะฟุตบอลมา อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ทำไมยูนามาอยู่ในห้องมูนไนท์ล่ะ ยูนาเธอกำลังเล่นโน้ตบุ๊กของฉันอยู่นะ ขอเล่นหน่อยสิ ก็ห้องยูนาโน้ตบุ๊กมันพังไปแล้วอะ แล้วทำไมไม่ซ่อมเลยเนี่ย นั่นน่ะสิ อันนี้ห้องมูนไนท์ ต่อมานะคะ อ้าว ไม่ได้เป็นห้องของรูบี้นะคะ อันนี้ห้องเจสซี่ คือพี่เรนเนี่ยตั้งเตียงไว้แล้วนะคะ เนี่ย นี่หน้าห้องก็จะเป็นประตูแบบนี้ แต่คือพี่เรนอะไม่ได้ล็อกประตูนะคะ เด็กๆก็เลยสามารถแบบเข้าไปห้องของเพื่อนๆได้อะไรประมาณนี้นะคะ ฮาเราเล่นเบสบอล โอเค ห้องต่อไปนะคะ สีแดง ห้องโรเซ่ค่ะ แล้วโรเซ่ไปไหนเนี่ย อาการบ้านใครเนี่ย โรเซ่ทำการบ้านนะคะทำการบ้านด้วยกัน โอเค ห้องสีแดงห้องโรเซ่นะคะ ทุกห้องก็จะมีห้องน้ำหรือเปล่านะ แต่ห้องโรเซ่มีห้องน้ำมีทุกห้อง มีทุกห้องนะคะ เนี่ย ขนาดส้วมยังเป็นส้วมไฮเทคเลยทุกคน ส้วมแบบสุดจัดอะโอเค ต่อมาฝั่งนี้นะคะ อันนี้เตียงของรูบี้ค่ะ รูบี้สีฟ้า เตียงนี้ของยูนานะคะ แล้วก็เตียงของฮารันค่ะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ โอเค เราได้ดูห้องของแต่ละคนไปแล้ว เอ๊ะ เจสซี่กินอะไรอะ เจสซี่ดื่มเลือดค่ะทุกคน อันนี้เป็นชุดออกกำลังกายของเจสซี่นะคะ สำหรับชุดก็ที่พี่รินเลือกไว้ ชุดนักศึกษาก็จะเป็นชุดที่เราเคยเห็นนะคะ ก็จะเป็นชุดนี้ <laughs> โอเค มานั่งทำการบ้านกันค่ะ โอ้ บรรยากาศแบบข้างนอก คือปกติเนี่ยเราไปทำอย่างอื่นเนี่ยที่อาคารรวมใช่ไหมคะ แบบไปเจอเพื่อนๆหรือทำกิจกรรมหรือฝึกทักษะ แต่ว่าที่พักแห่งเนี้ยคือครบครันมากๆเลยอะ อะ อ้าว ไม่ยอมทำการบ้านค่ะ เจสซี่มานั่งเล่นเกม อ้าว พ่อมาเยี่ยมค่ะทุกคน โรเซ่ไปไหนแล้วเนี่ย บินไปบินมา เตะลูกฟุตบอลกับโรเซ่เมื่อกี้มีเพื่อนนักกีฬาด้วย โห โรเซ่นะใส่ส้นสูงเตะฟุตบอลอย่างเก่งเลยอะ เมื่อก่อนสมัยเด็กๆนะคะ ฝึกเล่นกับมูนไนท์บ่อย โอ้ยตาลายตาลาย นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ นี่ <laughs> ว่าเก่งใช้ได้เหมือนกันนะ เธอไม่สนใจเข้าร่วมทีมฟุตบอลเหรอ ไม่เอาอ่ะ ไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นหรอก เอาพี่ลิลองยกกำแพงให้ดูนะคะ detail ในการแต่งห้องเขาสวยมากๆเลยดูสิ เขาแบบว่ามีรายละเอียดต่างๆนานานะคะ ทั้งโปสเตอร์ติดแบบ ห้องนู่นนี่นั่น ชอบมากๆเลย เดี๋ยวเรามาเล่นปิงปองกันดีกว่าค่ะ ก็จะตกแต่งแบบพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ก็จะเน้นไปทางสีแดงนะคะ เพราะว่า Foxberry เขาแบบธีมสีแดง อย่างของ Bright Chester ก็จะเป็นสีเขียว นี่แพ้ฉันแล้วนะฮารัน โถ รูบี้ก็อย่าตีแรงสิอะ เมื่อกี้รับได้หรือเปล่านะอะอะไรเนี่ย งงอะโถ นี่เจอลูกนี้ไปหน่อยเป็นไงล่ะ นี่แน่ นี่แน่ <laughs> ใครจะแพ้ใครจะชนะนะ โอเค มีเวลาอีก 2-3 วันก่อนจะไปเรียนนะคะ ตอนนี้ก็สบายอยู่ ถ้าเกิดแบบเข้าไปเรียนแล้วรับรองว่าแบบโอ้โหปวดหัวแน่นอนเลย ทุกคนคิดดูตอนพี่เล่นภาคพุดดิ้งแบบให้ไปเรียนมหาวิทยาลัยแบบพุดดิ้งก็โดดเรียนไม่ไหวไม่ไหวอ่ะ และยิ่งภาคมหาวิทยาลัยที่เล่นนะ โอ้โหแทบเป็นลมอ่ะตอนนั้นเล่นทั้งครูทั้งนักเรียนนักศึกษานะคะ ผู้ชนะคือรูบี้ค่ะ โอ้ยแพ้จนได้อ่ะ ยายหนูได้กินแล้วนะคะ โอ้ย หิวใจจังขาดแล้วอ่ะ ได้กินแพนเค้กแล้ว ดูท่าเบื่อโลกมากทุกคน เฮ้ย นี่ มาจับดีๆนะนี่ทุกคนดูสิ โอ้ โอ้ยโอ้ยตายแล้วฮารันทำไมไม่จับให้ดีๆล่ะ โอ้โหมูนไนท์นี่แกล้งกันใช่ไหมอ่ะ ขอโทษไม่ได้ตั้งใจซะหน่อย <laughs> ไม่ได้ตั้งใจแล้วขำอะไรอ่ะ โอ้ย ก้นกบหักแล้วมึงเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มีความแบบรูปก้นกบอ่ะ ให้รูบี้ดีกว่าไม่เอาแล้ว โอ้โห ไม่อยากเชื่อเลยทุกคนดูสิคะ รูบี้เป็นหญิงแกร่ง โอ้โห อุ้มมูนไนท์ได้ไงอะร่างกายของมูนไนท์มีแต่กล้ามเนื้อ แล้วดูมูนไนท์อ๋อเดี๋ยว ทุกคน มูนไนท์เหมือนปลาทองเลยอะ จะล้มเหรอคะ ทำไมมูนไนท์สำลักอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ย ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้อ่ะ โห ไม่มีใครอุ้มบุญไหนได้เลยอ่ะ รู้สึกอับอายนะคะ พลาดท่าในการยืนบนถังอ่ะ มีความสุขนะคะ จากการดื่มน้ำสับปะรดมะนาว ไปดีกว่า ซ่อนตัวจากทุกๆคน ตายแล้วมูนไนท์มูนไนท์อับอายจริงๆนะเนี่ย มัน2รอบแล้วนะ ทำไมไม่มีใครทำได้ล่ะ ฉันเองก็อยากจะกินน้ำผลไม้ที่เท่เหมือนกันน่ะ มูนไนท์ร้องไห้อ่ะ จะมีการแข่งขัน มูนไนท์จะออกไปเล่นฟุตบอลแล้วนะคะ การแข่งขัน e-sport จะจัดทุกวันเสาร์เวลา 6 โมงเย็นที่สนามกีฬาฟร็อกเบอรี่ เกมฟุตบอลของมูนไนท์จะเริ่มแล้ว มูนไนท์อาจจะต้องชวนเพื่อนๆในทีมฟุตบอลมาช่วยอุ้มนะคะ ไม่ไหวคนเดียวไม่ไหว แอบมาดื่มไวน์กันเหรอคะ แอบมาดื่มกันในห้องฮารัน ทำไมไม่ชวนล่ะ น้องยูนาปล่อยผมก็น่ารักนะคะเนี่ย ดูสิ เหลืออีก2วันแล้วนะคะ ทุกคนจะได้เรียนแล้วเอาละค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ พี่รินต้องขอตัวจบคลิปกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกิจกรรมนี้กันเยอะๆนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เย้ โอ้โห